สวัสดีครับมื้อนี้แรงนี่ค่ำนี่ได้อครับเด้อ ตอนนี้เวลากะ ประมาณ 4 ทุ่มหนึงละครับ ตะเว้นกะตกดินได้ โดนเติบแล้ว มื้อนี้คืนนี้ครับเฮาสิมา ไต้กิลีดกันได้อครับเด้อ จะมาลุ้นกันครับว่ากิลีดคืนนี้เฮาสิได้หลายบ่ครับ มาหมุนมวนน้ำกันครับไต้กิลีดได้อครับเด้อคืนนี้ครับ ครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่เฮาสิมา อันซองเบิงกิลีดได้อครับเด้อ กิลีดกิลอครับ มาลุ้นน้ำกันมามุนมวนน้ำกันครับคืนนี้ครับ ซองกิลีดครับนี่ ผลเสียงห้องอยู่ในป่าผมครับ จะมาลุ้นกันเนาะ นี่ครับตัวกิลีดเนาะครับนี่ นี่นะครับกิลีดเนาะกิลีดมันจะมีปีกด้วยครับ กิลอสิเป็นจังหนึ่งเด้อ นี่นะครับเอากะสิคุบมันเลย ปึ๊บปึ๊บนั่น เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่ครับ กิลีดมันไข่ครับนี่ในท้องมันนี่ นี่ครับกิลีด คุบเลย
อีกตัวหนึง
การ ปั๊บโอ้ยมือเร็วครับนี่มือฉมังด้วยครับนี่มือฉมังครับนี่มือฉมังสองคนนี่ <laughs> เฮ้ยพวกเรา มันไม่ขี้แตกหรอกคุบแห้งขนาดนั้น
ที่ใจละถาม
อยู่ใต้มือจ้ะละ
นี่นะบ่ขี้แตกเด้ มันจะเป็นใบ พูมมาทางพี่พูม พูดหลายอยู่ฝุ่นเห็นบ่ เบิ่งนี่น่ะ นี่นี่
โคตรหลายเลย
เออ ขี้แตก อ่ะใส่มาขวดที่ไหน เต็มไปขวด
มันโคตรหลายเลยสิ
ใช่
นั่นนี่
นี่นี่ก็หลาย
เป็นจับปะ โอ้ยนี่เต็มเลย เต็มกำมือเยนี่เลย
อย่าปล่อยมันไปเนาะอีกตัวมันเนาะอีกตัวเดียวนะ
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย ปล่อยมันเลยเกียดขาค่ำ นี่ครับเกียดขาค่ำนะครับได้ห้าสิบปล่อยมัน นี่ครับงามคือยังสีมัน ว้านี่สองตัวเลยซื้อๆนี่ไหม เห็นไหมนี่ไหมกูได้ว่าเสียภาพสองเลยนี่ ปุ๊บ บ่ได้แจ็คโต ปุ๊บห่วย
เฮ้ยน่ะหลุดไม่ใหญ่
เขาต้องดักหนามันดิ
นี่มันดูดิตัวบักใหญ่
อ่ะ พี่สองตัวรถนี่ นี่นี่ นี่ ปึ๊บเออนั่นน่ะ ได้แล้วได้แล้ว
ได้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 
นี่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 ตัวหนึ่ง
อุ้ยตัวใหญ่
นี่
มันเอายาก
นี่นี่นี่ใต้ใต้ใต้เกิบเอาโดดดงดงเนี่ยนะ เอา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 
นี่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 มีสองตัวสองตัว
ฮึบ เอาไปสิได้ไปเอาเอา เอา นั่นเลยนั่นเลย
อุ้ย
นี่ เอาโดดทุ่งเด้งทุ่งเด้งเลย เอา โอ้เร็วแท้ นี่ครับนี่ตัวมันนี่ มันใกล้ๆซัดๆโลดครับนี่นี่แหละครับ กิลีดครับ กิลีดธรรมศาสตร์แล้วมันไม่กิลีดเลี้ยงนะครับปุ๊บปุ๊บโอ้ย
เอาพุ่งสอง
180,000แล้วนั่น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 เอาใส่ใบไม้นี่เห็นไหม
เอ้ยเอา
ใส่หันละปุ๊บ
โดดอึ๊บ
เข้าไปใต้นี่นั่นนั่นคุบเลยคุบคุบเออนั่นอยู่ใต้หันละบัดนี่
เห็นไหมวะ
ใต้หันละ
มาได้แน่เลยอ่ะ
ได้มันทับมันอยู่นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ อีกตัวหนึ่ง เออได้ปะ
อึ๊บอึ๊บ
เอาเอา เอา เอา ได้ครับได้ได้ ถือว่า มือฉมังกันครับสองคนนี่ครับ ข้างหลังพุ่มนี่ตัวสองตัวพุ่มนี่ขาปึ๊บเหยียบหัวมันนั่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 น นั่นนั่นนั่น
อุ้ยได้ขาได้
นั่นนี่
ได้เลยเหรอ
เบิ่งเฮาบัดนี้ครับเบิ่งเฮาบัดนี้โอ้ยเฮาก็ได้ครับบัดนี้
ดูวันนี้
เต็ม
ได้หลายทีเลย
เออ
ว้าครับได้เต็มมือเลยครับ แม่นตีจนขี้แตกคุณหมอ
ขี่ไร ขี่ไรเลย
ขี่มันแห้งก็ขี่ไหล ข้างมานี่หลายตัวเร็วเร็วเร็วสี่ตัวห้าตัวนี่ เอาตัวแรกกันนี่นี่ตัวแรกอยู่นี่ เอาตัวแรกกัน ปึ๊บนั่นละนี่ตัวสอง
พุ่งเอาตัวเลย
ตัวสอง
พุ่งเอาตัวสอง
ปึ๊บนี่ตัวสาม นี่ตัวสี่นี่นี่ตัวห้าอยู่หัน
พ่อจะเอาตัวสีแล้วกัน
เอาเอ๊บนั่นนี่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 
เอา
ข้างล่างนี่ ปึ๊บโอ้ย นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ มันกินหมักแตงนี่ผุ่นตัวหนึ่ง นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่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 ปลาแตงนี่ ปึ๊บ
ได้แล้ว
ไหนวะ
ได้
โอ้ไหนทั้งสองเลยวะ
ลุกหมด มันกัดได้สีหมดเลย
บินบินบิน ปึ๊บได้ปะโอ้ยนี่แหละครับได้แล้ว
บินไปไหน
นี่แหละครับวิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะครับเด้อนี่ ได้กิเลสครับนี่ กับมวลมวลครับขึ้นนี่ครับ ก็ได้ เบิ่งน้ำปลาหลายๆปะ โอ้นี่แหละครับ ได้กระสิเครื่องขวดนี่แหละครับ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับได้เป็นกำลังใจให้กันครับที่ได้ถ่ายคลิปการหาอยู่หากินจังซี่แหละครับนี่มวลมวล มาให้รับชมกันเพราะได้คิดฮอดบ้านเนาะ มื้อนี้วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามกัน บ่ถิ่มบ่ปากันครับ มื้อนี้วันนี้คืนนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ